โอ้ยใส่ดังตัวอี้เลย
เฮ้ย เฮ้ยบูลลี่บูลลี่บูลลี่เจดีเจ้าจะดูไลฟ์ค่อยได้นะใน YouTube อะ จะดูไลฟ์ค่อยได้นะใน
ดูไปด้วยเล่นไปด้วยนะ
YouTube
เหรอ
ไม่รู้แหละค่อยไม่รู้แหละ ก็เลยนั่นนี่ก็เลยนั่นนี่ก็เลยนั่นนี่ก็เลย
แค่ดูได้กับเล่นไปด้วยนี่ก็ของดีเลยเจ้าอะไร
นี่ก็ เฮ้ยไม่ได้นี่หว่านี่โปรไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้ ก็เลยนั่นนี่ก็เลย
หลายอย่างเนี่ย
ก็เลยนั่นนี่
ดูว่ามันจะมีไลค์กี่คนนี่แหละ
ตอนนี้แบบว่านี่ไงไลฟ์สดค่อยขึ้นแล้ว สตรีมเล่น Supper Sus ไลฟ์สดไง
เสือเข้าเสือเข้าเสือ
ก็เลยนั่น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 เนโก ไม่ใช่ว่าไลฟ์ครั้งนี้จะไม่มีใครดูนะ
อันนี้ไงขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขอร้องเถอะ ขอร้องขอให้ไลฟ์นี้มีคนดูผมก็ร้อง เงี้ย
เหมือนกูเข้าดูเพื่อนกูเลย
แต่แบบว่า เอ้ยไอ้ตรงไอ้ตรงอ่านคอมเมนต์อยู่ไหนนี่ เฮ้ยแบบนี้ผมก็ไม่เห็นคอมเมนต์เนี่ย
เฮ้ย เป็นคืนทีกันเท่ากับฉันจะหายตัวนะเฟ้ย
คนโสดจะไม่อยู่เราจะดี อะไรอะ
กูตาย กำลังจะออกไม่เกินกูตายเลย
จะดีจะดีจะบอกว่าตอนนั้นจะบอกว่าถ้าสมมติว่าค่อยถามอะไรเจ้าก็จะหายตัวใช่ไหม
อะไรอะ
ตอนนั้นจะบอกว่าถ้าค่อยถามอะไรเจ้าก็จะหายตัวใช่ไหมแต่ว่า สมมุติเจ้ามีแฟนอายุสามสิบ
หายตัว
สมมติว่าค่อยมีแฟนอายุยี่สิบห้า
หายตัว
สมมติว่าค่อยเป็นแฟนกับคุณมิ้ว
หายตัว เอ้ยเอ้ยถ้าคุณยังไม่หายตัวกลับมา
สมมติว่า
กลายเป็นหมา
ใครเป็น แล้วเจ้าเป็นแฟนกับ
หายตัวก่อนเลยนะ ก็ไปเดี๋ยวสิอ่ะเริ่มเลย
เล่นสมรภูมิอวกาศดีกว่า
เอาดีเอาดีเอาดี
เดี๋ยวค่อยเชิญนะหมู
เริ่มก่อนนะ
อืมวาวาเนี่ยเชิญเนาะ อืมเอาแบบสุ่มแผนที่แล้วกันเนาะ
เอาไม่เริ่มอ่ะ
เริ่มแล้ว
ไม่หมายถึงเริ่มแบบสวัสดีครับอะไร
เออ ก็ยังไม่มีใครเข้ามาไง ก็ไม่มีใครเข้ามาดูไลฟ์ โอ้ยยิงยิงยิง
อืม อืม ด้วยด้วยต้าเฉียงเจียว
เฮ้ย ตาเทียนเจียวนี่นะตาเทียนเจียว ตาเทียนเจียว ตาเทียน
เรา
รวยมากผมคิดว่าตัวเองรวยมากนี่ มานี่สีน้ำเงินมาหาเรื่องมาหาเรื่องเลยนี่สีน้ำเงินไอ้คนนั้นอ่ะไอ้ไอ้
बहुत सुंदर, शैम्पू जैसी लग रही है। बहुत जल्दी जल्दी और सुंदर भी लगती और सबसे सुंदर लगती हो
โอ้
चोटी में।
โอ้
हाँ, तो अच्छा लगा तो यही बता के रखा कर। धीरे धीरे बाल बड़ा हो जाएगा तुम्हारा। सही बोले, उससे ज्यादा मम्मा इतना बड़ा।
โกเรนานี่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 เลโก
सुंदर लगेगा।
เลโก
โอ้ยทุกคนช่างจะได้เล่นออกเถอะ
ตอนนี้มีคนเข้ามากี่คนขาดอีกแค่คนเดียวเอง
ค่อยออกนะ ค่อยออกแล้ว
เอาเอาจะออกไปแล้วเหรอ
อ๋อ
ตอนนี้มันเข้ามาแล้วนะ
อ๋อ โอ้ ออกมาสิ โอ้น่ะเริ่ม
ไม่ทัน นี่นั่นนี่นั่นนี่
เจ้าวินเผลอตายจบ
นี่ก็
แต่ระวังแรงจะตกด้วยนะ
อืม
ก็เป็นไร
อืม
ย้อนเหรอมันจะ
น่าจะนักย้อนแหละ คนเลยนั่นนี่คนเลยนั่นนี่คนเลยนั่นนี่เน่ก็ แต่ประเด็นคือนะประเด็นก็คือโทรศัพท์ค่อยพิมพ์ใช่ไหมหรือเป็นทันนี่บีเออเป็นทันนี่บีดีกว่า เกาะติดเพื่อนดีกว่าเกาะติดใครดีซามูไรหรือแมว กบ แมวกบเป็น sniper ขอติดหน่อยดิเพื่อน
มาเลยด้วย
เพื่อนมาก่อนให้กูติดก่อนเพื่อน
ทุกคนว่า
ให้กูติดหน่อย
นี่ป้องกันได้
นี่นั่นนี่ เลโก้
ทำไม
ก็เลยนั่นนี่ก็เลยนั่นนี่ก็เลยนั่นนี่เลโก้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้เพื่อน
โคตรเสี่ยง
เพื่อนผมมันเซียนเออปาไปหนึ่งทีผมก็ช่วยนะผมก็มีประโยชน์ ผมก็มีประโยชน์
ไม่ไม่ไม่มีประโยชน์
ผมกดโจมตีรัวๆอยู่ในตอนนี้ เพื่อนอย่าออกอย่าออกเพื่อนอย่าออกจากทีมเพื่อน เลยตายเหรอ อาถูกเลยหายตัวไปแล้ว เฮ้ย เพื่อนผมเกือบแล้ว ปึ้ง คำสั่นปึ้งเหี่ยวออกมานั่นแหละแต่ใจเพียงวิบปึ้ง
ที่บอกว่าเขาได้
ทำไมผมกดโจมตีรัวๆอยู่ครับตอนนี้ เอาเพื่อนหลบ เพื่อนหลบ เพื่อนหลบในซอกมุม
ไม่มีใครเข้ามา
แล้วค่อยไม่ไม่อันนี้เหมือนในเรียว ถ้าเล่นแบบนี้ในเรียวได้นะป่านนี้เล่นไปนาน โอ้ ไม่คือที่มันล้มเพราะพี่ยิง
รู้ แล้วค่อย ว่า
นี่นะนี่นี่นะนี่ แล้วเพื่อนจะดักซุ่มตรงนี้อีกนานไหมนี่ อยากรู้เอ้ยเพื่อนเพื่อนเราไปบริเวณนั้นหรือว่าศัตรูจะอยู่แถวนั้นหรือเปล่า ไม่รู้เพื่อนเพื่อนมันจะเดินมาจากไหน
ก็รู้สึกว่ามันหมายเลขเขาก็มา
เฮ้ย เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา
อุ้ยขึ้นเลย มีไว้เลือก
ปื้งปื้งคำสั่นปื้งคำสั่นปื้ง คำสั่นปื้ง เออออกมานั่นแหละจากใจ ยิงเวียปื้งชิโตะ ชิโตะสา เจอ
ไม่เอาสมอ
หมดละ
ไม่เอา
เอาเอาโหมดคู่รักไหมหู
ไม่เอา
ไม่เอา
เอาเพื่อนคนมาด้วยแล้ว
อ๋อตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ด้วยต้องบอกเพื่อนเจ้าหน่อยก็ดีนะ เผื่อมีคนเข้ามา
เออ ไม่เลย
แล้วแล้วแบบว่าเพื่อนเจ้าก็อันนี้ด้วยไงเออก็แบบว่า
ก็ค่อยเป็นภาษาเลยโอ๊ยกากีวะ
ใครใครเป็นสีกากีเพื่อน โอ้เจ้าเป็นสีน้ำเงินน่ะโอ้ยเราไม่ได้เราไม่ได้ทำไม ค่อยเป็นสีอะไรวะเออนั่นน่ะดิ กูเลยนั่นนี่กูเลยนั่นนี่กูเลยนั่นนี่ ผู้คุมหรือช่างประปาหรือลูกเรือ แน่นอนต้องเอาอันนี้
ของเจ้าเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ไม่รู้มันไม่ได้ยินเสียง
ของพ่อภาษาไทย
เอาปุ่มดีกว่า อ๋อสี ตอนนี้มีหมอแล้วจะดีอย่าเพิ่งรีบโหวต จะบ้าตายรายวัน
อะไร
ไม่อยากเป็นสีกากี เดี๋ยวค่อยทำเฟซเติมน้ำมันก่อน เอาเพื่อนหายตัว
คนได้คนได้คนได้
เฮ้ยมีคนสีสีเขียวๆเดินอยู่ตรงนั้น โอเคนั่นนี่โอเคนั่นนี่
หมออยู่นั้นอย่าฆ่ากูนะ
เอ๊ะ
หมอ รอหมอ
เจดีเจดีมีศพอยู่ห้องพยาเอ้ยอยู่ห้องไฟเอาแล้วใครกดรายงานเนี่ยมีหมอโอ้ยสีชมพูที่เข้ามากดรายงาน
หมอ
ใช่ก็เปิดมาก็เข้าใจผิด ใครจะมา
เขาคิดว่าฉันเป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่า
เรา กลีนานี่กลีนานี่กลีนานี่เนโก
แค่ฉันยิ้มมั่วๆเอง ฉันยิ้มมั่วๆไป โอเคเธอจะเลิกที่
เฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องตามมา
เมื่อกี้เขาเห็นคนโดนสาป
ทั้งหมดก็
เ
ฮะ
แสดงว่าตอนนี้คือเราพวกเราไว้ใจกันได้แล้วหมูอยู่ไหนนี่
มีเหลือเนี่ยนะ
เดี๋ยวพี่ใส่ หมูอยู่ หมูอ้าอยู่ เราอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยขอช่วยด้วย
ถ้าค่อยเป็นฆาตกรค่อยคงปาดสีกากีไปแล้วหมูแต่ค่อยไม่ใจ เจ้าไปด้านบนดิ
อืม
ด้านบนมีใครทำยังอ่ะ อ่ะด้านบนมีอยู่ด้านบนมีอยู่ ด้านล่างชมพูไม่ทำวะ
เกือบแล้วกู
ไล่เกย์อีหมูไม่ใช่ละ อุ้ย
ไอ้เหี้ยกาไอ้ซากุระ
ซากุระไม่ซากุระก็
กากี
อืมไม่ซากุระก็กากี
ไม่สักุระก็กากี ไม่สักุระก็กากี
ซากุระก็กากีเพื่อนรัก กูผิดอะไรอะก็ไม่รู้โง่เนี่ย
ลองโหวตมันต้องมีใครสักคนแหละ เห็นเต็ม หกตา
ใครอีกคน อ๋อ เคน
กูจะเป็นบ้าอีกครั้งหนึ่ง
หลายคนเลย รีบบด เดี๋ยวผมมันไส้กากี
เดี๋ยวค่อยว่าจบไลฟ์เดี๋ยวค่อยจะไปเล่น Roblox
โอ้ยทำไม่ได้
ดีกว่า พอ Roblox มันไม่ต้องใช้ไวไฟ แล้วคุยกับกูก็ได้จ้ะโอ้ เอ็ม วี พี เพื่อนเจ้าอะค่อยไม่กดให้หรอกค่อยกดให้แค่เจ้า กดให้ตัวเองด้วยอะเอาไป
โอ้
เดี๋ยวอย่างนั้นไปเขาจะได้
เออลูกเรือเป็นลูกเรือ ไม่รู้ตอนนั้นเรามั่นใจกันสองคนอยู่แล้วไงหมูว่าเราไม่ใช่
อะไร เออก็จริง
แล้วก็บอกว่า
แบบโคตรงงอ่ะจริงๆแบบฮะ
อ๋อ
เออพี่บอยมันซีเรียส